ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นี่ Xseed ครับ มีของมาแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมชาว Xseed ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ ตู้โชว์ว้าว มาแล้วนี่ครับ ตู้โชว์โมเดลนะฮะ ก่อนที่จะสะสมโมเดลอันดับแรกคุณต้องมีพื้นที่ให้มันก่อน แล้วมีตู้โชว์ให้มันนะฮะ อันนี้เป็นตู้โชว์ตู้คอนเทนเนอร์ เป็นของที่ผมไปเจอมาไปเห็นมานะฮะ แล้วก็น่าสนใจก็เอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นแนวทางนะสำหรับคนที่ชอบเก็บสะสม กล่องแบบว่าขนาดใหญ่มากนะฮะนี่คือกล่องด้านหน้ากล่องก็ทำออกมาสวยนะเห็นไหมเป็นลายเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เลยนะฮะนี่ด้านหลังครับ แล้วเขาก็จะมีจดหมายเล็กมาให้นะเขียนมาให้น่ารักมากเลยนะครับกาวสองหน้าแถมให้ฟรีนะคะ นี่กาวสองหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ติดน่าจะติดฐานตรงขาโมเดลอะมาแกะดูพร้อมๆกันดีกว่า เปิด ออกมาแล้ว โอ้โหนี่ฮะแพ็กเกจออกมาดีมากนะมีการแพ็คโฟมกันกระแทกมาให้ในกล่องด้วยนะฮะมีสายไฟมาให้ ตู้โชว์นี้มีไฟด้วยนะครับผมโอ้ย นี่มาแล้ว ตู้โชว์ตู้คอนเทนเนอร์โคตรสวยนะฮะยังของใหม่อยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ ด้านกว้างนะฮะ43เซนติเมตรนะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะ18เซนติเมตรเท่านั้นนะครับใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกนะข้างหลังนี่คือพลาสติกหมดเลยนะครับโอ้โหห่อมาอย่างดีมากอ่ะดูสิเขาห่อแบบพลาสติกข้างในมาด้วยกันรอยนะครับ นี่แกะซีลก่อน แกะซีลข้างหน้าก่อนนี่ว้าว ไม่มีรอยแน่นอน ราคาก็สูงพอสมควรนะฮะตามการออกแบบนะครับ ข้างในมี2ชั้นนะครับนี่มีกระดาษข้างๆด้วยเอากระดาษออกก่อน เอาปึ๊บนี่ฮะกระดาษเขากันไว้ข้างๆฮะข้างๆตรงนี้สองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ออกมาได้ด้วยข้างในตรงฐานข้างล่างเอาออกมาได้นะครับพลาสติกแกะออกก่อนเพราะเราจะใช้งานนะฮะแกะตรงนี้ออกไปปึ๊บ เขาจะห่อพลาสติกไว้ทำไมไม่เข้าใจ <laughs> มันมีแค่นี้ ปึ๊บ กันรอยกันรอย แล้วเราก็ใส่กันเข้าไปข้างในใหม่นะครับผม นี่ครับคือด้านหน้าฮะจะมีการเปิดฝาแบบนี้นะใช้เปิดอย่างนี้นะครับเปิดที่ใส่โมเดลนะครับอุ้ยมันเป็นแบบนี่ด้วยเป็นแม่เหล็กดูดด้วย นะด้านข้างมีแม่เหล็กให้2อันนะฮะมันจะติดแบบอย่างดีเลยอ่ะคือติดปุ๊บดูดติดเลยนะฮะแล้วก็ ด้านข้างเป็นแบบนี้เลยเหมือนตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเลยนะมันจะมีให้เลือกหลายสีนะลองเข้าไปดูได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลย ดูด้านข้างนะฮะมีทุกอย่างเหมือนตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเลยนะครับนี่ฮะเป็นไงสวยงามมากๆเลยนะนี่ดูสิออกแบบมาดีมากฮะดูคลาสสิกจริงๆเลยนะ นี่คือด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้เลยนะครับ ตามตู้คอนเทนเนอร์ มีบอกหมดทุกอย่างเลย ทุกอย่างออกมาเหมือนกันเด้เลย นี่ด้านข้างอีกข้างนึง นี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะคือที่เชื่อมต่อไฟนะสำหรับเอาตู้คอนเทนเนอร์อีกอันหนึ่งนะมาวางติดกันนะฮะ แล้วมันจะเชื่อมต่อไฟเสียบไฟทีเดียว ไฟจะต่อติดทุกตู้ที่เอามาติดกับตรงนี้นะ ด้านบนก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีที่สำหรับไว้วางซ้อนข้างบนนะฮะ ก็จะมีไฟติดได้นะครับ ส่วนสำหรับที่เอาไฟเข้าก็จะเป็นตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้คือเอาไฟเข้า จะมีหัวของ USB ครับแบบนี้เลยนะฮะ เป็นแบบนี้เป็นหัวแบบนี้เลยนะฮะ แค่ติดไว้ปึ๊บดูดเข้าไปแค่นั้น แล้วถ้าเราซื้อมา 2 ชั้นซ้อนกันได้นะ ระบบไฟอ่ะเขาจะแบบว่าเปิดทีเดียวติดถึง 2 ชั้นเลยนะฮะ เพราะมันจะมีเหล็กตรงเนี้ยเป็นสื่อไฟ สายไฟนะฮะเขาใช้กับ power bank ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นที่เป็น USB อ่ะเสียบกับตรงไหนก็ได้ แล้วเราลองเสียบดูนะฮะว่ามันจะมีไฟติดหรือเปล่าฮึบว้าว ไฟมาแล้วติดแล้ว โอ้โห ไฟฮะติดเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีตู้อีกหนึ่งอันนะครับ เอามาวางซ้อนกันนะฮะ ด้านบนนี้เขาจะมีเป็นหัวเหล็กหัวเชื่อมไฟต่ออ่ะ คือวางซ้อนกันปุ๊บมันจะติดไฟกันหมดเลย เสียบอันเดียวไฟติด 2 ตู้ 3 ตู้ 4 ตู้เลย ด้านข้างก็มีอีกอันนึงสำหรับให้เอามาวางต่อหลายๆอันนะ แล้วก็เสียบไฟแค่สายเส้นเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเสียบหลายๆตู้หลายๆอันนะ คือเสียบเส้นเดียวทุกตู้ติดหมดเลยนะฮะถ้าซื้อมานะครับเขาทำออกมาดีมากนะออกแบบมาดีมากๆเลย อันนี้คืออีกหนึ่งชิ้นงานที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปหาซื้อหาเก็บดูนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการเก็บไม่มีพื้นที่มากพอสำหรับการซื้อตู้โชว์ต่างๆนะฮะเราก็สามารถซื้อแบบนี้ได้แต่ราคาก็สูงพอสมควรนะหลักพันขึ้นนะผมบอกเลยว่าหลักพันขึ้น ก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนแล้วกันว่าอยากได้ไหมผมว่ามันเป็นการออกแบบที่ดีนะเอาไปไว้ตกแต่งตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะก็ทยอยซื้อไปเดือนละตู้ก็ได้นะฮะไม่ต้องซื้อทีเดียวหมดนะมันไม่ไหว <laughs> ราคามันสูงพอสมควร แล้วมันการออกแบบที่สวยงามเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบว่าดูคลาสสิกดูดีมากนะมันมีหลายสีหลายแบบลองไปดูได้นะตามที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะฮะว่า DonnyXseed จะนำอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนอกเหนือจากโมเดลแล้วยังมีอีกหลายๆอย่างนะที่ DonnyXseed อยากจะนำเสนอนะครับผมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย